เฮ้ยเลน
หืม
จ้าพี่
ก๋วยเจ๋งล่ะไหนอะ
ก๋วยเจ๋ง
กำลังเปลี่ยน
ก๋วยเจ๋งเหรอ
แล้วหนูล่ะแล้วชื่อหนูล่ะ
ก๋วยเจ๋ง คืออะไรอ่ะอุ้ยนี่ซื้อกล้วยไก่เนี่ย
คือก๋วยไก่
โอเคเลย
โอ้ยเราชันล่ะเราชันล่ะเราชันล่ะ
กล้วยไก่สีน้ำเงิน ฟังถังทำจัง
ว้ายน่ากลัว เวรกรรมเวรกรรมอามิตรพุทธอามิตรพุทธ
ส่วนจะจะไม่กดอิ่ม
เธอเป็นเจ้าแม่กวนอิมอ่ะลองพูดว่าอะไร
ใช่
อ้าว
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง สามแสน คน
ตาเดือเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
วันนี้เราเป็นมาเฟียเหรอคะ
อะ
เอออ่ะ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 
อะ
อ้าว
อ่ะ
อะอะอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
อะอ้าวอะ
อ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
อะไม่ได้เล่นแล้ว
มาเฟียกลับบ้านดีกว่า
อ่าเอออ่ะ
กลับบ้านไปกลับบ้าน
งง
เออ
อ้าวอ้าว
อ้าวได้เล่นเฉยเอ้า
อ่า
อะไรวะ
มาเจ้าแม่
คนอย่างไม่ถูกต้อง
เอาก็เราใช้ไม่ได้เหรอเนี่ยใช้ได้แค่สี่สี่หรอโอ้อะไรวะ
ไม่ได้โหมดนี้มันไม่ได้
เจ้าแม่อเลนอเลนอ่าสำนักสำนัก
มาฉันเป็นสี่สี่ด็อกแล้วอืม
ไหนดูดิไหน
สำนักเลดันโค
มาค่ะ
เอ้
ลี่
อื
ย นี่มันสับมาเป็นสำนักเลยนี่หว่า
ม
ใช
<laughs>
่
ใช่แล้วค่ะเจ้าแม่
ไม่เราไอไอไอผีฝั่งเรามันไม่มี skin เทพๆหรือไง
มันมีมันรอฝั่งนู้นเลือกตัวอยู่
อ๋อ
เออมันรอแก้ทาง
ขอเวลานางซิง
อืมเขาขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เร็ว
A few minutes later.
รวมนี่มันรวมเทพป่ะรวมเทพ
อ๋อเป็นน้องชาย
รวมเทพไว้เดี๋ยวเราเล่นโรงงานกันดีเดี๋ยวปั่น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 เอา
เอาไปไปไป
อยู่นี่ค่ะ
เงินปั่นเอาเงิน
ลุมแม่งลุมเทพลุม
อยู่นี
อื่
โอเค
ม
แล้วหนูจะรู้ไหมเนี่ยคนไหนพี่คิวคนไหนพี่แจ๊ดเนี่ย
โอ้ยก็นี่แหละให้หลอกลวงศัตรู
ก็นี่ไงดูดูบนหัวสิดูบนหัวเสร็จแล้วบนหัวก็บอก
ไม่อย่าดูอย่าดูการหลอกลวงพวกเดียวกันได้แปลว่าศัตรูก็จะงง
กันเองก่อน
เฮ้ย enemy king initiate ที่โรงงาน
แปะแปะ เฮ้ยราราชาอยู่นี่ราชามันอยู่นี่ราชามันอยู่นี่
มาทำไมมาอยู่นี่อยู่พี่มาอยู่พี่อยู่พี่มาแล้วมาแล้ว
ราชามันอยู่กับพี่ราชามันอยู่กับพี่ว้ายมันมีฮุกเครื่องด้วยมันฮุกเครื่อง
เฮ้ย พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดวิ่งพี่แจ๊ดวิ่งพี่แจ๊ดวิ่ง
แจ๊ดวิ่งมัน
วิ่งเหรอ
พี่แจ๊ด
มาแล้วแจ๊ดมันมาแล้ว
วิ่ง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 อ่ะกูไปช้ากูไปวิ่ง
แจ๊ดอย่าวิ่งหนีผู้ติดตาม
อะไร เอาอย่าวิ่งหนีเหรอ
สองอัน
อย่าวิ่งหนีผู้
ยังไง
หนึ่งสอง
ติดตาม
ยังไงฉันต้องทำไงฉันต้องทำไงเอา
สามหนึ่งสองสามอัน
เอ๊ะ
ไปไป
หนึ่งระเบิด
เอ๊ะฉันบอกให้สวยสวยสวยไปเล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 ย
ไปไปไปวิ่ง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 
แล้วไงคะแล้วไงคะ
ระเบิดระเบิดไปเลย
โอเคโอเค
อืม
ไปเลยก๋วยเจ๋งวิ่งก๋วยเจ๋ง
แล้วไงคะแล้วไงคะอืม
ไม่สนใจเขา
มันฮุกไม่ได้ค่ะเอาฮุกได้ว่ะไม่ฉันบอกเออฮุกคืนไปเลยเออฮุกคืนไปเลย
เออโอ้เอา กูโดนเอาเอา
วิ่งไปก่อน
ฮุกขึ้นไปเลยฮุกขึ้นไปเลย
โยนไปโยนมาไม่ต้องปิงปองเลยกินครับ
อ่า
นี่คอนนะพี่กี้อ่ะ
ยิวอย่างนี้ก็จบไปก่อน
น่าจะเป็นอย่างหลัง
ลูก
อ้าวนี่ไง
ขึ้นเหรอ
ฮิวไหมจ๊ะฮิวเปล่าฮิว
นี่ไงเนี่ย
ลาย
ได้หรือเปล่า
เราขึ้นมาแล้วเรา
เปล่า
เอ้
ขึ้นมา
ยเอ้ย
แล้ว
ฮิวได้หรือเปล่าล่ะ
เอ้ยเอ้ย แจ๊ดลองดิแจ๊ดกดลงได้
แล้ว เอาคุณลงได้เหรอ
เกเร
เอ๋เอ๋เอ๋
ใครมันเป็นเด็กเกเรบอกมาสิ
เอ๋เฮ้ยเฮ้ยราชาฝั่งเองจะตายแล้วนะรู้ยังเผื่อไม่รู้
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้ไอ้ไอ้ชื่ออะไรไอ้ลาน
อยาก อ่ะหนูไม่ได้เลนนั่นนะเลนว่าใส่บอยว่า
อ่า
หาหาหาที่ฮิวหาที่ฮิวหาที่ฮิวหาที่ฮิ
ใส่บอย
หาที่คิวอ่ะไม้ไม้ไม้หาไม้ข้างหน้ามีไม้มาวางไม้
ว เออ
กลับทำไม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 
ไอ้ราชาฝั่งเองจะตายแล้วนะรู้ยังไอ้หนุ่ม เผื่อยังไม่รู้
หาไม้ไม่เจอ
มานี่ก็ได้มานี่
เออ
มานี่มานี่มานี่ระวังระวังระวัง
เราระวังไว้ก่อน อืมเขาเข้ามาเขาโดนนะเขาเข้ามาเขาโดนนะ
เออเออเออมาดิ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 
มาโดนโดนนะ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 ไม่ไม่ได้เอ๊ไม่ได้อู้บล็อกบล็อกบล็อก
เอออะไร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 
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มไปไหน
กดลงกดลงกดลงเออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเออ
ไอ้หนุ่มไปไหน ฮะไอ้หนุ่มไปไหน ไอ้หนุ่มไปไหน
ไปเลยไปเลยไปเลยเธอไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 
ไอ้หนุ่มไปไหน ไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มไปไหน
ไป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 
มาทำไม เอ้ ย
ไอ้หนุ่มนี่
โอ้ยมันกดตัวทองเธอมันกดตัวทองไปแล้วสวย
ไอ้หนุ่มนี่
โอเคโอเค
โอ้มา
มันจะดึงพี่กลับมาเล่นเล่นดูดีๆนะ
มาเขามาหรือเปล่าวิ่ง
เออโอ้
เออ
โอ้
ท่านเจ้าแม่ฮะ
โอ้
เออ
ว่าไง
เออคาวบอยครับราชา
เออกลับบ้านไหม
อ่ะแล้วไม่กูโดนแล้วไม่กูโดนแล้วไม่กูโดนเอออะไรโดน
ฝั่งฝั่งคุณตายแล้วนะครับฝั่งคุณไม่รู้
อ้าว
ราชาฝั่งคุณตายแล้วนะครับฝั่งคุณไม่รู้
A few minutes later.
แต่เมื่อกี้บล็อกกันขนาดนั้นมันยังดึงออกไปได้นะ
เออ
งงแต่เกชาก็ตีไม่โดนอยู่ดี
เฮ้ยเลน
หืม
จ้าพี่
ก๋วยเจ๋งล่ะไหนอะ
ไว้เจ๋ง
กำลังเปลี่ยน
ไว้เจ๋งเหรอ
แล้วหนูล่ะแล้วชื่อหนูล่ะ
ก๋วยเจ๋ง คืออะไรอ่ะอุ้ยนี่ซื้อกล้วยไก่เนี่ย
คือไว้ไก่
โอเคเลย
โอ้ยเราชันล่ะเราชันล่ะเราชันล่ะ
กล้วยไก่สีน้ำเงิน ฟ้าถังตำจัง
ว้ายน่ากลัว เวรกรรมเวรกรรมอามิตรพุทธอามิตรพุทธ
เราจะจะไม่กดอิ่ม
เธอเป็นเจ้าแม่กวนอิมอ่ะต้องพูดว่าอะไร
ใช่
อ้าว
ได้แล้ว
เอ๋ยเอ๋ย
เฮ้ยเกิดที่เดิมเลยค่ะเจ้าแม่
เอ่ออยู่หน้าโรงงาน
เฮ้ย
เกิดที่เดิมเลยนะคะ
อยู่หน้าโรงงาน
มามามา
แต่ไม่มีเครื่องค่ะ
พระถังซัม
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้มันบังแปลกๆมันบัง
มาปันปันทุกอู้อะไรอ่ะ น่า
อยู่หน้า
แปลก
กลัวมากต้นไม้ของฉันเหรอ
โรงงานอยู่หน้าโรงงาน
ๆโอ้ต้นไม้ของฝั่งเราค่ะ
พี่พี่พี่เขาอยู่ในโรงงาน
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาอยู่ในโรงงานเธอ
มาแล้วมาแล้วทางไหนทางไหนดีทางไหนดีเล่นทางไหนก็เจ๋งทางไหน
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
ออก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 
อ๋อทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันตีมันตีดิฉันอยู่ค่ะเจ้าแม่ปลอดภัยค่ะ
โอเคโอเคโอเคปลอดภัย
ขอตังค์หน่อยไหม
เจ้าแม่
โอเคโอเค
เขาไปหาเจ้าแม่แล้วค่ะเขาไปหาเจ้าแม่แล้วค่ะ
อะไรอย่ามาหาฉันนะ
ได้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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคเขา
อ่าอัศวิน
เอาละเอาแล้ว
อยู่ตรงนั้น
พี่ส่งให้แล้วจ้า
ไงเอาแล้วไง
อ่า
ส่งให้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวขอฟาร์มตังค์แป๊บนึงนะฝั่งนู้นช่วยกันไปก่อนนะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาเอาแล้วไง
เอาแล้วไง
เจ๋งเจ๋งเจ๋งจัดการเจ๋งก็เจ๋งจัดการหน่อยก็เจ๋ง
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
อยู่ตรงนั้นทางต้นไม้โอเค
อืม
ได้อยู่
ก็เจ๋ง
โอ้ยคุณเจ๋งตายพี่
มันตีก็เจ๋งอ่ะ
เจ็ด เจ้าแม่คะ
อะไร ว่าไง
เจ้าแม่ อย่าล้มนะคะ
ว่าไง ว่าไง
เจ้าแม่อย่าเพิ่งล้มนะคะ
ขอตังค์
ไม่ไม่มีบุญเยอะมีบุญเยอะโอ้ย
โอ้โห บุญไม่น่าช่วยแล้วค่ะเจ้าแม่
กล้วยเจ๋ง
ไปเลยไปเลยเจ้าแม่ไปเลยไปเลยไปเลยโอเคไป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 
อ้าว
เอาพับมาพับพับทำไมเขายังไม่มาเลยค่ะเจ้าแม่
จะไม่ลงไม้แล้ว จะไม่รู้จะไม่กลัว
โอเค โอเคเจ้าแม่ฮิวเลยค่ะเจ้าแม่ฮิว
เกาะนกก็ตีเขาสักหน่อยแล้วกันนะ
โอเคฮิว
ฮิวเลยค่ะเจ้าแม่ฮิว
จะไม่วิ่งจะไม่วิ่ง
เจ้าแม่ฮิว
จะไม่ฮิวจะไม่วิ่งสับตัววิชาสับล่าง
โอเค สับล่างอ้าวยังไม่ไปโดนเจ้าแม่วะ
โอ้ยเต็มฟูเลยอ่ะ เอาคิวจะไป
เอาเจ้าแม่รีบพับจังเลย
คิวมา
ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอเคโอเคช่วยอยู่ช่วยอยู่ค่ะเจ้า
เคียว
ใกล้เขาหน่อย
แม่
โอ้
เจ้าแม่เจ้าแม่อย่า
แลนลุกขึ้นมาเร็วแลน
ใกล้ๆเขาหน่อย
เจ้าแม่อย่าข้ามอย่าข้ามนะคะเจ้าแม่อย่าข้าม
โอเคอย่าข้ามนะอย่าข้าม
โอเค
โอ้ไปแล้วลาก่อนวิ่งวิ่งวิ่ง
เออสวยค่ะเจ้าแม่สวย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  ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ทำไม
เจ้าแม่วิ่ง
ชอบเราทำไมทำไมต้นไม้จริง
ผมวิ่ง
วิ่งวิ่งก็
โอเค
ตาแดงตาแดงตาแดง
เจ๋งวิ่ง
ส่งเงินให้อัศวินนะครับส่งเงินให้อัศวินไปนะครับ
ตาแดง ตาแดงนะคะตาแดงนะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเค
เอาเงินให้รันไปแล้ว
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
ผมปั่นผมปั่น
มันตามมามันตามมา
ก่อน
เอาตาแดง
พี่คิวรอพักไม้หน่อยพี่คิวรอพักไม้หน่อย
ลมไม้ไม้ไม้คิวลมไม้หน่อยคิว
เฮ้อดีแน
ลา
รอรอ่โล่หมดนะคะไม่รีบไม่รีบเดี๋ยว
เออเออ
ไปไปไป
รอโล่หมด
หน้าแหกไปเลยหน้าแหกไปเลยโอเคโอเคโอเคมันตามไปแล้วเธอมันตามไปแล้วตามไปแล้ว
โอเคโอเค
มันแวะตีฉันมันแวะตีฉันเออ
เล่น ไปเจ๋งวิ่งก็เจ๋ง
เออก็
ตีไม่
วิ่งดีมาก
เจ๋งวิ่งไปเลย
ถึงมือสั้นเกินไป
มาต่างซ้ำจัง
วิ่งแล้ว
อ้าว
โอเคมันตามไปแล้วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้ว
ให้มาให้มาปล่อยคิวปล่อยคิวมันมาเอาไม่ต้องปล่อยมันตาม
ฉันปั่นเอาตังค์ฉันปั่นเอาตังค์
ยังยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้มันตามมาเร็วมาก
มาตามมา มันตามมาอย่าปล่อยอย่าปล่อย
มามาลูกสาว
ปั่นเอาตังค์อยู่ปั่นเอาตังค์อยู่
โกวาที่หนูอยากได
เอ้
เออสวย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 
อเลิศมากเล่นเลิศมาก เอาอีกเอาอีก เออเออ
มีไหมมี
เอาอีก
เออ
สักกระบอก
แจ๊ดกดซื้อของเป็นหรือเปล่านะ
อืมเรียบร้อย
ไม่เป็นลืม
โอเคไม่เป็นไรงั้นไม่ส่งตังค์ให้นะ
เอาก็แท็บก็แท็บก็แท็บเนี่ยก็แท็บเออ
ตั้งเขารีบมา แล้วแพทเขาอยู่ไหนอะ
อ๋อ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้ออะไรกูต้องซื้ออะไรดีอ่ะเอาเอา
แพทฝันหายนะคะ
ซื้อดอบลงดอบลินอะไรก็ว่ากันไปเถอะ
รอบนี้ไหนกูรู้แล้ว
เธอ เธอวิ่งมาทางฉัน
เธออยู่ไหนทางนั้นเหรอฉันกำลังไป แก้วแก
ไปหาฮิวไปหาที่ฮิวไปหาที่ฮิว
ขับล่าง ไม่ใช่ขับล่างเออ
ฮิวหลังไม้ฮิวหลังไม้ไปฮิวหลังไม้
กำลังหาไม้อยู่หาไม้คืออยู่
ดึงไปแล้วไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนะคะเขาน่าจะ
เธอ อะ
ฮิวเสร็จก็ต้องเร่งเฟสเขางั้นน่ะ
ลานพวกพี่จะตายหาแล้ว
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่มา
ขับบอย
ไม่โดน
แจ็คเป็นขับบอย
นักเลดี้โซนมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็เจ๋งมันพลาดอ่ะโอ้ยเอื้อเอื้อเอื้อ
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวฉันซื้อเดี๋ยวฉันซื้อนาฬิกาให้นะ
ทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนาฬิกา
นาฬิกากดใช้แล้วมันจะหายตัว
อยู่นั้นตลอด
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเราเราฮิวกันอยู่เราฮิวกันอยู่ เรายื้อเวลา
ฉันส่งส่งเงินไปให้ให้ใครได้ไหม
ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งมามามาไปพร้อมกัน
เก็บไว้ให้ตัวเองเลย
ฉันซื้อในฉันซื้อลักบี้ได้ไหมหรือนาฬิกาดี
นาฬิกาเดี๋ยวฉันวางให้ฉันวางให้กดเก็บเป็นใช่ไหม
โอเคโอเค
เอฟ สองเอฟ
ไม่เป็น
สอง
โอ้ย โอ้ยเธอเธอเอาดีๆ
เอฟสอง เนี่ยกดให้แล้วกดได้แล้วกดให้แล้ว
สามร้อยห้าสิบตรงนี้ใช่ใช่จำได้
ฝากช่วยนะฮะฝากช่วยนะฮะเก็บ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 กดใช้เลยกดใช้เลยกดใช้เลย
เดนอุ้มพี่นะเอ็ม เอ็ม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 กดใช้กดใช้กดใช้กดแล้ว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 เออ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 
เออ กดได้อีกทีนึงนะเธอกดได้อีกทีนึงนะ
โอเคโอเคได้กินนะเธอ
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดรอเกชาอยู่ใกล้ก่อน นี่กดกดกดเดิน
โอเค
เสียเขาฮิวตัวเองนะคะ
อ้าวมันอ้าว
อ้าวกดแล้ว
เร่ง
หันมาตี
กดแล้วกดแล้ว
เฟสเร่ง
กูเฉยเลย
เขาเขา
โอเคฮิว
เฟส
เขาตีม่วงเขาตีม่วงไปไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ฮิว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 
เร่งให้หมดอย่าไปดู
ฮิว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 
ฮิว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 
เร่งให้หมดเร่งให้หมด
ฮิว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 
สวย สวย ฉันซื้อดับลินวางไว้ให้
ฮิวดูฮิวต่อ
เฟส
ฮิวต่อฮิวต่อใช่ไหม
เดี๋ยวฉันซื้อดับลินวางมาให้
ฮิวต่อใช่ไหม
ไปพี่ไปไป
ไปไปไปก่อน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 
ไปไปพี่ไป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 ต่อไปต่อไปก่อน
ได้ลงตัวไม่ใช่ปัญหา
เออ สวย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 
แจ็คเป็นคาวบอย
คาวบอย
ที่กูด้วยก็เจ๋ง
เออแจ๊ดแจ๊ดมากดเก็บของนี่
เอาเตียงกาก่อนเธอมาเร็ว
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วเธอจะอยู่ข้างหลังเธอจะอยู่ข้างหลัง
เออ เออ
เธอเกชาเธอ เธอ
แก
ต้องรีบอุ้มไปฮะรีบอุ้มไปรีบอุ้ม
สวยสวยสวยเออโดนฉันเดินสวยนี่ดับลินดับลินเก็บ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 
เก็บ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 กดกิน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 แล้วกินแล้วกินแล้วกินแล้วเออเออ
เออสวยอุ้ยรอบนี้เจซีจุกมีว่ะเอาเรื่องว่ะไม่น่าเชื่อ Amazing ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ